โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกท่านเข้าสู่ช่อง 0.1 มิลลิเมตรนะครับ วันนี้ก็ จะมา TESTbeta นะครับ เล่นเกม Special Force Online นั่นเองนะครับ เป็นระบบของมือถือเนาะซึ่งวันนี้ก็เป็นการ TESTbeta ครั้งแรกนะครับของผมนะครับ ซึ่ง เราจะ มาดูของตัวระบบก่อนนะครับ ตัวระบบก็จะมีปืนนะครับ ให้เลือกมากมายนะฮะก็ ยังไม่เปิด ให้เล่นเป็น กิจจลักษณะนะก็ มีปืนที่เห็นก็เท่านี้นี่เองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครนะฮะ ส่วนต่างๆก็จะเป็น เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ใช้เทปโอเค ตอนนี้เราจะมีเงิน test นะครับ อันนี้ เป็นตัวละครนะ อันนี้ มันคืออะไร ต้องไปดูที่ร้านค้าครับ ร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เป็นซื้อตัวละครนะครับ ซื้อปืน เรา ตอนนี้เราไม่มี10,000เราไม่สามารถซื้อปืนอะไรได้ <laughs> นะครับทุกคน ซึ่งถ้าจะซื้อก็ skin ปืนนะครับ เติมเป็น cash นะครับ เติมเป็น cash เข้าไปอันนี้เป็น item ต่างๆนะครับ item ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบ กล่องสุ่ม น่าจะใช่ อันนี้กล่องสุ่มต่างๆนะครับ สามารถสุ่ม coin สุ่มอะไรได้ โอเค เรามาดูในตัวของ เกมกันดีกว่านะครับ กดไปที่ game room ตอนนี้คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นเซิร์ฟทดลองนะครับ ซึ่งจะมีแค่ห้องเดียว นะครับ ห้องเดียวเราก็กด enter ไปนะครับ เราไปลอง test ระบบกันนะ เข้ามาปุ๊บก็คือตายเลย <laughs> ต้องไวต้องไว อันนี้เป็นโหมด deathmatch นะครับทุกคน กด space bar jump นะ ในคอมนะ ในคอม space bar jump ก็ในมือถือก็ เรียกว่าไม่แตกต่างจาก คอมสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ใครที่แบบ ชอบ เร็วๆนี้นะครับก็ต้องไปติดตามกันนะ ว่า คือผมมีโอกาสได้ ลอง test ก่อนนะครับ มาลอง test ระบบก่อน มีบั๊กหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีบั๊กอะไร โอเค เท่าไหร่ 18 คิวเหรอ 18 คิวหรือ 30 คิวนี่แหละ นะครับ เมื่อกี้เราเห็นคนใช่ไหม คนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย จำนะครับ อันนี้คือจำใช่ป่าวะ อ๋อ จำอยู่ด้านบนนะครับ จำ ปาระเบิด ระบบเกมก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เหมือนเราโดน สเต็ปการเล่นก็เหมือนกับเกมทั่วไปนะครับ ผมว่าการเล่นในมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายเลยทีเดียวนะครับ ต่างจากคอมเนาะ คอมนี่คือจะต้องแบบ กระโดดยิงนะครับ โดยรวมตัวเกมถือว่าดีนะ ดี อยากให้ทุกคนติดตามกัน ไม่มีบงไม่เจอบั๊กอะไรนะฮะ ตามนั้นนะฮะ อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เขาเรียกว่าอะไร ทาง True Digital ด้วยนะครับ ที่ ส่งอีเมล มาให้ผมได้ทดลองเล่นเป็น แรกของเซิร์ฟนะฮะ ก็น่าจะมี 30 คนแหละ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสได้ ก่อนใครนะครับ ก่อนจะเปิดเซิร์ฟจริงนะครับ เปิดเซิร์ฟจริงเร็วๆนี้แน่นอน อึดใจรอไว้นิดหนึ่ง นะครับ โอเค โดนตุยหลังอ่ะ โดนตุยหลังอ่ะทุกคน ตอนนี้เขามี เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ๋อ โดนสไนนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้สไนกระโดดยิงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ในคอมหรือว่าในมือถือก็เล่น ยังไงจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ กด กระดิ่ง จบนานนะเนี่ย 30 คิว โอ้โห คือแบบ deathmatch นี้ผมชอบมากเลยนะคือ ตายแล้วก็เกิด ตายแล้วก็เกิดใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเค เกมเป็นอันจบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย